ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ 9NERR นะครับก็วันนี้เราอยู่แบบ background ค่อนข้างแตกต่างจากปกติของช่องเรานิดนึงนะเพราะว่าปกติเราจะแบบว่าถ่ายพวกมอเตอร์ไซค์กันนะครับวันนี้เรามาอยู่กันแบบว่าท่ามกลางบรรยากาศรถยนต์นะครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสมาร่วมงาน Bimmer Meet นะครับก็คือเป็นงานที่รวมชาว Bimmer นะครับหรือว่าเจ้าของรถ BMW นะก็เอามาลงใน track ที่พีระกันนะครับก็มี ตั้งแต่โมเดลที่เป็นโมเดลเก่าเลยนะจนถึง โมเดลปัจจุบันนะครับก็มีเจ้าของรถนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับขับขี่กันในสนามนี้ครั้งนี้ก็คือเยอะมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่คันแต่คือแบบมีเขามีแบ่งกรุ๊ปเป็นประมาณห้ากรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งนี่จะมีประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ คันได้นะครับ ก็น่าสนุกมากๆก็เดี๋ยวมีวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ลองขับรถ BMW ด้วยนะครับในสนามพีระนะ เอ็ม สอง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลองไปขับรถในสนามพีระเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะวันนี้ก็เปลี่ยนแนวไปเลยนะครับผมจริงๆก็อยากลองทำเกี่ยวกับรถยนต์ด้วยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสแล้วก็เดี๋ยว เรา ไปเลยกันอันนี้ก็จะน่าจะเป็นกรุ๊ปเหมือนกรุ๊ปของพวก M นะ ก็จะมีตั้งแต่ เอ็ม สี่ นะครับถ้าไปด้านหน้าก็เป็น เอ็ม สอง คือสีสวยมากนะครับแล้วก็มี เอ็ม แปด ด้วย ตรงนั้นนะครับ พาเพื่อนๆมาดู ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนของกลุ่ม F นะครับกลุ่ม F ด้านหลังนี้จะค่อนข้างพิเศษหน่อยเพราะว่าจะเป็นกลุ่มของคนที่เขาขับแบบจริงจังนะก็คือจะแบบมีคนที่เขาเอารถแข่งมาด้วยด้านหลังผมนี่ก็คือจริงจังมากนะครับแล้วก็กำลังมีแบบหลายคนกำลังเซตนะครับนี่ด้านหลังเลย นะฮะก็เป็นรถแบบ พร้อมแข่งนะ เราสัมภาษณ์คนนี้เนี่ยฮะนี่พี่ต่อนะครับ <laughs> เป็นไงลองกรุ๊ป F สัมภาษณ์
รถรถบ้านเลย
เออเราเป็นรถบ้านนะครับ
เออ
ก็ตอนคอยลงทะเบียนเขาก็ถามว่า มีว่างอยู่ลงไหม ก็เลยจัดจัดให้นะครับ
จัดให้
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าลง
รถแข่งทั้งนั้น
กับกลุ่มที่เขาจริงจังจะเป็นยังไงบ้างครับ นี่ก็จะเป็นสปอนเซอร์นะครับ ทั้งหมดที่มา ร่วมสปอนงานในครั้งนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปดู กลุ่มนี้กันนะครับ เป็นกลุ่ม รถ M นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรอบของเราบ้างแล้วนะครับ ก็เป็นรอบของสื่อนะ เค โอ แอล Influencer นะครับ ก็ของเราเนี่ยจะเป็นรอบบ่ายโมงนะครับ รถที่เขาให้ขับเนี่ยผมเห็นเอ่อของผมเองเนี่ยจะได้หมายเลขสามนะครับ แล้วก็เห็นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยเป็น เอ็ม สอง นะ ไม่แน่ใจว่า หมายเลขสามเนี่ยจะเป็นรถคันไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะได้ขับคันไหนนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวพร้อมที่จะลง track นะครับอันนี้จริงๆก็เป็นการมาขับที่พีระเป็นครั้งที่สองเองนะครับ ครั้งแรกก็คือขับรถกระบะนะวีโก้ว่าเราเองเนี่ยผมได้มาลองแล้วก็รู้สึกว่าถนัดกับพวก drift หรือว่าโกคาร์ทมากกว่านะ แต่ครั้งนี้เนี่ยจะเราจะได้มาลองรถที่มันค่อนข้างเป็น performance ดีๆนะ ผมอาจจะเปลี่ยนใจมาชอบแบบแข่งแบบ circuit ก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมไปขับในสนามเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเราน่าจะใช้พวกความแรงอะไรมากไม่ได้นะครับนะเขาก็มี instructor นั่งไปด้วยนะครับ แล้วก็ถนน track เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ จำกัดเรื่องลายนะ ก็ไม่ได้เป็นลายแข่งแบบ full line นะครับ ก็เดี๋ยว ไปเจอกันในสนามครับ
เชิญเลยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราได้ครับ เอ็ม สองสี่ศูนย์นะครับ ได้ครับ
ลายเลยได้หมดแล้วเนาะ
ลายจำได้อยู่ครับแต่ไม่แต่ไม่เคยขับเร็วที่นี่หมายถึงว่าไม่ได้เคยแบบ
อ๋อโอเค
จัดเต็มเพราะว่าตอนนั้นผมแบบมาลองรถคนอื่นเขาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับเดี๋ยว
ได้ครับ
ช่วยๆกันไป
แนะนำได้นะพี่ผมก็ไม่ได้เก่ง
ได้เลยครับอ่ะลองดูก่อนรอบหนึ่งดูว่ามีของมีอะไร
ได้ครับ
เดี๋ยวดูของก่อนเดี๋ยวเติมให้ครับลุยเลย พยายามอย่าใช้ ผมแนะนำว่าพยายามอย่าปล่อยมือ
ครับ
ให้ขับให้อยู่ในอยู่ในนี้ แล้วก็ใช้พวงมาลัยให้น้อยลง ให้มันวายมากขึ้น นี่นะครับแจ๋วเลยครับ บานออกไปบานออกไป บานพร้อมเติมบานพร้อมเติมอย่า ก็ บานไปบานไปบานไปโอเคเดี๋ยว เข้าเลย
หลังจากที่ขับไปสักรอบสองรอบนะครับ พี่ instructor ก็มีการแนะนำผมนะครับว่าผมเนี่ยยังใช้พวงมาลัยเยอะไปนะครับ เพราะว่าที่ผมเคยขับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรถกระบะถูกไหมครับเลี้ยวมันก็จะไม่คมเท่านี้นะครับ ผมก็อาจจะต้องมีการเผื่อแบบมือเพิ่มนะ แต่รอบนี้นะครับหลังจากที่ฟัง instructor เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลุยกันเลยครับ
แจ่มแจ๋ว เดี๋ยวรอบนี้เข้า
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
ที่เราได้ไป test ตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ มาแล้วนะครับ ก็ถือว่าประทับใจมากๆ ก่อนหน้านี้ผมเคยมาขับเอ่อใน circuit ที่พีลาเนี่ยครับ แต่ขับเป็นกระบะเนาะก็แบบ ทำให้ผมแบบนี่ไม่ค่อยอยากจะขับ circuit สักเท่าไหร่นะ เพราะมันดูรถมันดูแบบไม่ค่อยมั่นคงนะ แต่อันนี้นะฮะพอเรามาได้ลองรถที่แบบ performance ดีๆจริงๆอ่ะอย่าง เอ็ม สองสี่ศูนย์ เนี่ยครับ คือแบบสุดยอดมากนะ คือผมแบบหยิบพอทางตรงออกจากโค้งเนี่ยผมเหยียบแบบแบบมิดตลอดเลยนะครับ แล้วก็ เบรกแบบค่อนข้าง late หรือว่าใกล้ก่อนโค้งมากๆนะ ตัวรถก็เอาอยู่นะมีระบบช่วยการขับขี่ทำให้การขับขี่ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะที่ได้มาทดลองขับในครั้งนี้นะครับ แต่เรามาเป็นสื่อเนาะคือเราไม่ได้เอารถไปเองนะครับ ก็คือมันคาใจอ่ะ คิดว่าเราอยากเอารถเนี่ยไปซัดเพราะว่า ได้ยินมาว่าเจ้า BMW เนี่ยมันสุดยอดมากจริงๆนะ ก็เลยว่าจะเอารถ บี เอ็ม เนี่ยสักคันไป drift กัน เออ เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่คิดใช่ไหมครับว่ารถ บี เอ็ม เนี่ยอาจจะเคยเห็นในคลิปเมืองนอกมาบ้างที่แบบว่าเมืองนอกเอาไปแบบ power slide หรือไป drift นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารถ BMW นะครับไป drift กันเป็นรถบ้านๆเลย เออ มาดูกันว่ามันจะ drift ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปนะครับ ที่ปทุมธานีสปีดเวย์ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับผม อันนี้ก็เป็นช่วงโบนัสท้ายคลิปนะครับ หลังจากที่เราไป BimmerRace มานะครับ อันนี้แล้วก็เป็นช่วงโบนัสที่ขึ้นไปเลยคือเราจะพาเจ้า บี เอ็ม หรือ Bimmer นะครับ มา drift นะ ครับวันนี้เราอยู่กับพี่ต่อนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เราก็ขับรถอยู่ในสนามนะ ไม่ได้ขับอยู่บนถนนนะครับ ก็มีอัดกล้องคุยไปได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปทุมสปีดเวย์นะ เพราะว่า เราเนี่ยจะมาลองดูว่าเฮ้ยรถบ้านเดิมๆนี่เป็นรถรุ่นอะไรนะครับพี่ต่อ
อ่า BMW แซด สี่
แซด สี่นะ
เอ็ม สี่สิบ ไอ
เออก็เราจะมาดูกันว่าเจ้า แซด สี่ คันนี้เนี่ยมันจะสามารถ drift ได้หรือเปล่า จากที่ลอง วิ่งเป็น circuit ในนี้ก็เป็นยังไงบ้างพี่ต่อ
โอ้โห feeling ดีมากครับ มันขับสนุก อัตราเร่งดี เลี้ยวคม
ผมนะเออแต่แบบพวกระบบความปลอดภัยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ โห มันดึงกลับเลย ปกติถ้าเกิดเป็น รถรถรถแข่งนะ มันมันจะไม่จับอาการเออหมายถึงว่ารถมันจะไม่จับ
อืม อืม
มันออกแน่นอนแต่อันนี่คือมันดึงกลับเข้ามาให้ด้วย
อืม มันช่วยเราเป็นตัวช่วยเรา
ใช่ขับง่ายมาก
ก็คือเหมือนว่าใครเป็นแบบ รถบ้านอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าใครไม่ได้เป็นแบบถึงเป็นนักแข่งก็สามารถแบบสนุกกับรถคันนี้ได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้พี่ต่อจะพาเราไป
ใช่ สนุกมาก
drift นะครับ นี่จริงๆพี่ต่อก็มีงานอดิเรกนะครับ เป็นนักแข่งนัก drift อยู่นะครับ
ครับ
นี่ดูจากเสื้อ Drive to Drift นะเออวันนี้เรามากับนัก
ใช่
drift เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีผมก็จะลอง drift ดูด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใน track กันดีกว่า เรามาดูกันว่าเจ้า แซด โฟร์ เดิมๆคันนี้มันจะสามารถแบบไป drift ได้หรือเปล่า ครับ สวยสวย อันนี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ปะ
ใช่แค่ต้องปรับเกียร์ให้เป็นสองอ่ะตอนตอนวิ่งอ่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะมา drift บน BMW กันนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะสามารถ drift บนรถบ้านๆเดิมๆได้หรือเปล่านะครับ มา มาพอแล้วเดี๋ยวยางหมด โอ้ดึงโอ้ย
สรุปแล้วนะครับ เจ้า BMW แซด โฟร์ คันนี้เนี่ยสามารถ drift ได้นะครับ อาจจะแบบไม่สามารถ drift ยาวๆได้นะครับ เพราะว่าตัวรถของเขาเนี่ยก็ยังเป็นรถ บ้านเดิมๆที่ไม่ได้ทำพวกระบบช่วงล่างต่างๆ หรือว่าระบบเฟืองท้ายที่จะมารองรับในการ drift จริงๆนะครับ แต่ก็เพื่อนๆก็สามารถเอาเจ้ารถ BMW เนี่ยไป drift เล่นสไลด์เล่นได้อย่างสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ ซึ่งรถของทาง BMW เนี่ยหลายๆรุ่นนะครับก็จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ รวมถึงตัวขับ สี่ ก็จะสามารถปิดได้เป็นขับเคลื่อนเป็นล้อหลังได้นะครับ ปิดตัว traction control นะครับ ก็ เพื่อนๆก็จะสามารถสนุกสนานกับการขับขี่รถ BMW ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทาง BIMMERRACE นะครับที่ชวน ผมไปร่วมสนุก ส่วนใครที่อยากไปร่วมกิจกรรม BIMMERRACE นะครับ ก็ต้องเป็นปีหน้าแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้เองนะครับ หรือว่าคนที่ยังลังเลว่าจะซื้อดีหรือเปล่าก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้ครับ ส่วนใครนะฮะอยากดู 9NERR ทำคลิปเกี่ยวกับรถยนต์มากกว่านี้นะครับ ก็กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ